มื้อนี้สิมาก้อยเนื้อครับบ่ได้กินห่างหายกันไปโดนแล้วครับสำหรับเมนูนี้ เนื้อมาใหม่ๆงามๆก็สิ ได้มาก้อยแล้วครับบัดนี้ ซอย ตับหวานๆสิเฮ็ดแบบซอยครับซอยเป็นตอนสิบ่ฟัก อืม เนื้อใหม่ๆ ก้อยเช้าๆบรรยากาศฝนรินแบบนี้ก็เข้าท่าอยู่เดะครับ แบบซอยแบบ ฟักก็แซ่บคือกันหมดล่ะครับ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดแบบตอนแบบนี้เดี๋ยวผมสิซอยออกอีกอยู่ เมนูอีสานบ้านเราคือเก่าล่ะครับ หั่นเป็นชิ้นบางๆ ก้อยเผ็ดๆขมๆใส่ไปใส่พร้อมครับ เข้ากันปานหยังล่ะครับก้อย อืม ตับเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยยำหวานๆ หั่นแล้วแล้วเดี๋ยวสิได้มาปรุงแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวจะได้มาปรุงเครื่อง <coughs> อืมหั่นเป็นชิ้นขนาดกินง่ายๆแล้วครับเนื้อก็ได้ โอ้ข้าวคั่วพริกผงนี่ผมแนะนำให้มันต้องใหม่สดอยู่ตลอดเด้อครับ ซี่หอมต้นหอมใบมะกรูดครับผมจะบ่ได้ใส่ผักหอมปีครับสะระแหน่เด้แต่ก็แล้วแต่ความมักแต่ว่าซี่หอมก้อยนี่ผมจะขาดบ่ได้ครับ ซี่หอมกับต้นหอมกับใบมะกรูด เป็นสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยสำหรับผมเฮ็ดก้อย ข้าวคั่วครับลงไป ข้าวคั่ว โอ้ หอมครับข้าวคั่วไหมคั่วใหม่ๆหอมดีดี พริกป่น ลงไปครับ ผมมักเผ็ดๆขมๆเด้ นี่ลงไปเผ็ดๆจักหน่อยแหละ น้ำปลา ปลา เกลือนิดหน่อยครับ เกลือจักหน่อย ผงแซ่บผงนัว ลงไปใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> เห็นบ่ครับ เพิ่มความขมด้วย บี ลงไปเลย ขวดน้อย มันหมดขวดไปเลยครับนี่ผมมักขมเด้ ไปลงไปลงไป ขมๆแซ่บนี่หมดขวดอีหลี โอ้ หมดอีหลีครับแต่ว่าแซ่บ ขาดบ่ได้มันต้องมี สีแดงๆนี่แหละครับ อีกอันนึงกับบักสองเศร้านั่นล่ะแก้คาวจักหน่อย <laughs> แม่นบ่ครับแต่ว่าผมบ่กินเด้ครับผมเว้าซื่อๆผมกินแต่อันนี้แหละกับข้าวนี่แหละ บักสองเศร้านี่ เลิกมาหลายปีแล้วล่ะครับ ลงไปครับ หอมครับ กินเป็นแต่แซ่บขนาดเลยกินข้าวคั่วช่วยขึ้นมาแหมกับใบมะกรูดแหม มันก็แซ่บอยู่เด้ครับเมนูนี้ก็ได้ เครื่องปรุงปรุงหมดแล้วคนเข้ากันแล้วครับบัดนี้ เตรียมซ้ำยังไงสิกินหมดแล้วครับ เอื้อนห้องข้างๆเลยครับมากินน้ำบัดนี้ คุณผู้ชม มากินน้ำกันเด้อครับข้าวเหนียวร้อนๆผมเตรียมไว้แล้วผักหมักแตง ขาดหมักดินฟ้าครับผมมักหมักดินฟ้ามันหาบ่ได้ สิปลูกไว้จะกินอยู่ดอกครับ เดี๋ยวหาต้นมาปลูกก่อน ซิมก่อนครับบัดนี้ อืม เผ็ดขมนัวพอดี จักคำก่อนครับ นี่มันเข้ากันคักเด้อครับ กระเทียม ผมมักคือหยังนี่แม่นกระเทียมนี่แหละ อยู่นี่ใส่ไปตั้งแต่มาเขาพุ่นเด้ครับ บ่เรื่องกระเทียม <laughs> กระเทียมกับผงชูรส ใส่ไปแต่มาเขาพุ่นละ อืมตรงนี้ครับ น้ำลายแตก อืม หอมกระเทียม แซ่บอยู่เด้ครับบ่แม่นว่าผมฮือฮือเองเนี่ย ห่างคนเฮ็ดกับข้าวจักแซ่บบ่แซ่บกินคำใดแบบอืมอืมอยู่แต่ของผมนี่มันแซ่บอยู่ครับ อยากให้มันจิ้มเบิ่งนำกันผมบ่ได้งืดกว่าเด้ อืม หัวหอม กล้วยมันขาดผักบ่ได้หรอกครับ ความเผ็ดนี่พอดีผมมักเผ็ดๆขมๆแบบนี้แซ่บ กระเทียมหอม มามาครับมา แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่มีผู้กินน้ำดิแซ่บกว่านี้ ตับตอนยังไง อย่าว่ากันเด้อครับ กินดิบก็ได้ มันก็ เคยกินมาแบบนี้เนาะ แต่ว่าก็อย่าลืมครับ ปีละสองเทื่อ ถ่ายพยาธิพร้อม หกเดือนครั้ง หมึกแข้งครับหมึกเขียหน่อยดกดกครับเนี่ยข้างหลังผม หมึกแข้งกับดก เจ้าผักติ้วนี่งามครับนี่ต้นนี่ แต่ว่าอยู่นี่ว่าได้เสียหญ้าปานใดครับ หญ้าเริ่มที่ท่วมผักแล้วข้าไปวันหยุดกับข้ากลับบ้านไปปลูกแต่ต้นไม้ มามามาครับวันนี้มาแซ่บๆมาก่อน